แม่น้ำยาวนานที่สุดยาวที่สุด
แม่น้ำแยงซีเกียง
ของประเทศจีน นะคะ
แยงซีเกียง
แล้วช่วงนี้นะคะถือว่าเป็นหน้าร้อน เราเรียกว่าหน้าฝน ถ้าเกิดว่าหน้าฝนนะคะ น้ำมันจะกลายเป็นสีเหลืองนะคะ จะกลายเป็นสีเหลือง
แม่น้ำเหลือง
ถ้าเกิดว่าสองเดือนเดือนที่แล้วมานะคะ น้ำก็ยังเป็นสีเขียวออกสีฟ้านิดหนึ่งนะคะ สวยงามมากเลย เหมือนสีหยกเลยนะคะ สวยมากนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็น หน้าฝนนะคะ ก็เลยสีมันกลายเป็นแบบนี้ แต่พอเราไปถึงช่องแคบตรงนั้นนะคะโห เสียงดังแล้วก็น้ำเนี่ยแรงมากนะคะ เพราะว่าเป็นช่องที่แคบที่สุดไง วันนี้นะคะเราลงไปช่องแคบนะคะ
โอ้โหอุโมงค์นี้เขาเจาะ
ไปดูอะไร ไปดูก้อนหินใหญ่สุด
ภูเขาไม่ใช่ ก้อน เออ
ใหญ่มากนะคะ อยู่ตรงกลางแม่น้ำแยงซีเกียงเลยนะคะ จะเป็นช่องที่แคบที่สุดนะคะ ก้อนหินนั้นสมัยโบราณอยู่ฝั่งแชงกรีล่านะคะ มีเสือตัวหนึ่ง เสือตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งนะคะ ทุกวันนะคะก็อยู่ในป่านะคะ หาพวกสัตว์กินนะคะ หาพวกกระต่ายกิน กินไปกินมานะคะสัตว์เนี่ยกินหมดแล้ว ใช่ค่ะกินจนหมดแล้วนะคะ ไม่มีของกินแล้วทำยังไงดี แล้วเสือนะคะ มันก็ไม่โง่ใช่ไหมคะก็เดินไปเดินมา คิดว่าเฮ้ยอยู่ตรงข้ามอ่ะฝั่งลี่เจียงฝั่งนู้นนะคะ น่าจะยังมีสัตว์อยู่นะ เพราะว่าไม่เคยไปตรงนั้น แต่ว่าตรงกลางนะคะ มีแม่น้ำแยงซีเกียงด้วย ผ่านยังไง แต่ละวันนะคะก็คือเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา มีอยู่วันหนึ่งนะคะ เดินมาถึงแถวๆช่องแคบตรงนี้ เฮ้ย มันก็มองเห็น อยู่ตรงช่องแคบนะคะ มีก้อนหินใหญ่ๆก้อนหนึ่ง อยู่ตรงแม่น้ำแยงซีเกียงอยู่ตรงกลางเลยนะคะ มันก็คิดว่าถ้าเกิดว่า ฉัน กระโดดไปถึงก้อนหินก้อนนั้นก่อนเสร็จแล้วนะคะ ค่อยกระโดดไปฝั่งลี่เจียงนะคะ น่าจะผ่านได้ แล้วมีอยู่วันหนึ่งนะคะ เสือตัวนั้นนะคะ ก็กระโดดไปก้อนหินใหญ่ๆก้อนนั้น แล้วก็กระโดดขึ้นไปฝั่งลี่เจียงไปหาพวกสัตว์กินนะคะสำเร็จสุดท้ายนะคะสำเร็จนะคะหลังจากนั้นเป็นต้นท่านนะคะ จะให้ทุกท่านสังเกตดูอยู่ตรงครึ่งเขานะคะ มีทางแคบๆมีเส้นสีขาวๆมองเห็นไหมคะ ไม่ใช่ข้างบน <laughs> อยู่ตรงกลางครึ่งเขานะคะ ทุกท่านนะคะ สังเกตดูนะคะ เห็นไหมคะ มีเส้นสีขาวๆเนี่ยเหมือนทางเลยมีอุโมงค์ด้วยเห็นไหมคะ อยู่ตรงครึ่งเขาอยู่ตรงครึ่งเขาไม่ใช่ข้างล่าง ตรงกลางเนี่ยเส้นสีขาวๆตรงกลางเลยเนี่ยตรงกลางเลย
อืม
จะบอกให้ทุกท่านนะคะ ที่นี่นะคะจะเป็นเส้นทางชาม้าแท้ๆเลยนะคะ คนโบราณนะคะ แต่ก่อนนะคะ ขนส่งไปชาหยกเงินทองเนี่ยเอาไปขายที่ต่างประเทศ ก็ใช่เดินทางแบบนี้แหละ ไม่เหมือนปัจจุบันนี้นะคะ เราจะไปต่างประเทศนี่นั่งเครื่องบินไปใช่ไหมคะ
โอ้โห
นั่งรถไปมีทางด่วนมีรถไฟความเร็วสูงด้วย แต่ก่อนไม่มี คนโบราณเขาเดินยังไงก็เดินทางแค่แบบนี้นะคะไปได้แค่คนเดียว ถ้าเกิดว่าไปสองคนนะ มีคนหนึ่งต้องล่วงลงมาเสียชีวิตไปหรือไม่ก็คือคนเดียวนะคะขี่ม้าไปขนส่งไปชาสิ่งของที่มีค่าเอาไปขายที่ต่างประเทศ
โอ้โห เสียวแวบ
นะคะก็ไปทำแบบนี้แหละแต่ก่อนเนี่ยไปครั้งหนึ่งนะคะ3 ปี 4 ปีบางคนนะคะไปครั้งหนึ่งนะคะไม่ได้กลับมาเลย
โอ้ช่องแคบตรงนี้น่ากลัวมาก
เพราะว่าทางไม่มีมีแต่เดินในป่าหรือไม่ก็คือตามแม่น้ำไปแค่นี้ นะคะแค่นี้นะคะก็เลยอันตรายมากบางคนนะคะก็คือตกลงไปเสียชีวิตไปนะคะบางคนนะคะเดินเข้าไปในป่ากินอะไรผิดไปไม่รู้นะคะเป็นพิษเสียชีวิตไปนะคะตั้งแต่สมัยโบราณนะคะเส้นทางชาม้าเนี่ยมีชื่อเสียงมากเลย ตอนนี้นะคะคือจะเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆถ้าเกิดว่าท่านกลับไปสนใจนะคะก็ไปหาหนังสือมาอ่านได้เลยนะคะไปหาหนังสือมาอ่านได้เลยนะคะข้างล่างนะคะเห็นไหมคะน้ำเนี่ยเริ่มแรงแล้ว
โอ้โห น่ากลัวมาก
นะคะเริ่มแรงแล้วส่งข้างทางนะคะเป็นหน้าผานะคะเป็นหน้าผานะคะความสูงนะคะ 3,000 เมตรนะคะสองข้างทางนะคะจริงๆแล้วนะคะเดี๋ยวเราลงไปนะคะเราก็มองเห็นยอดเขาของภูเขาหิมะมังกรหยกนะคะของภูเขาหิมะมังกรหยกด้วยนะคะวันนี้นะคะแม้ว่ามีเมฆนิดๆหน่อยๆนะคะแต่ว่ายอดเขานะคะก็ มองเห็นบ้างก็มองเห็นบ้าง นะคะใช่ค่ะใช่ค่ะตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละที่มีเมฆเยอะๆนะคะ หนูนัดเวลากับทุกท่านก่อนเที่ยวที่นี่นะคะจะให้ทุกท่านนะคะประมาณ1 ชั่วโมงตอนนี้นะคะ
จุดนี้เป็น ช่องแคบเสือกระโจน ช่องแคบเสือกระโจน โอ้โห ส่องมาจากบนรถเมื่อกี้แบบ เสียวแวบเลย ข้างล่างนี้เป็น แม่น้ำเหลือง แม่น้ำแยงซีเกียง ข้างบนนั้นก็เป็น หุบเขามังกรที่จะต้องไปพรุ่งนี้ ไปตามไกด์ไป แม่น้ำแยงซีเกียง เพราะว่าเสียงดังมาก ดูด้านล่างครับ โอ้โห มันกระทบกับขอบภูเขาอ่ะ เดี๋ยวจะพา ชมในช่วงเดินลงไป มันจะได้วิวไปอีกรูปแบบหนึ่ง ฟ้าออกครึ้มๆ อยู่ที่นี่เขาบอกว่า ไม่มีอะไรคาดเดาได้ บางทีฝนจะตกก็ตกลงมาเลย ตอนนี้บ่าย 1:15 ละ บ่าย 1:15ครับ มีเวลาอยู่ที่นี่ชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวจะพาเก็บบรรยากาศให้ ทั่วๆครับ อันนี้คือ
ตัว
อันนี้จะลงไปด้านล่าง
ค่ะลงไปข้างล่างนะคะลงไปข้างล่างที่สุดนะคะย้อนกลับมาทางเดิมนะคะ
อ๋อ ไปด้านล่างที่สุด ไปชมจุด ล่างสุดของ ที่นี่นะครับ ต้องลงบันไดเลื่อนไป เดี๋ยวไกด์เขาจะ เป็นคนบริการ ซื้อให้เรา มันชันนะเนาะ ดู คือลงมาเมื่อกี้ก็หนักแล้ว ไปไหว้พระเมื่อเช้าก็หนักแล้ว <laughs> มานี่อีก
เดินอย่างเดียวเลย
หนักคูณสองอ่ะ โอ้โหนึกว่าสุดแค่นี้ลงไปอีกนะครับ ลงไปอีก น่าจะโน่นแหละจนถึง ต้นแม่น้ำแล้วแหละจนถึงขอบแม่น้ำนู่นแหละ ไม่มีอะไร ไปลงบันไดเลื่อนไปเลย น่าจะเป็นบันไดเก่าที่ยังไม่ได้สร้าง บันไดเลื่อนมั้ง บันไดเลื่อนน่าจะมาทีหลังโอ้โหถ้าขึ้นลงแบบไม่มีบันไดเลื่อนนี่อ่วมเลยนะเนี่ย นะฮะ ถ่ายรูปฟรี ของฟรีไม่มีในโลกเอาลงไปอีก
โอ้เขามังกรหยก
ใช่
แม่น้ำเยียงจะไปถ่ายรูปกับไอ้เนี่ยนะจ๊ะจามมารีอ่ะ
มีลงไปอีก
ข้างล่าง
<laughs> เดี๋ยวเราลงไปก่อนค่อยกลับขึ้นมาถ่ายรูปทีละจุดทีละจุด
เออ
ไปลงไปให้ถึงขอบแม่น้ำ อันนี้เป็นบันไดยุคเก่า โอ้โหมาเที่ยวสมัยก่อนก็คงต้องแกร่งมากอะ เห็นไกด์บอกว่า ขอบแม่น้ำในเสียงดังมาก คุยกันไม่รู้เรื่อง มันก็น่ากลัวเกิน โอ้โห มาถึงแล้ว 4 ชั้นกว่าจะมาถึงนี่ แล้วต้องลงมาอีกนั่นน่ะ ต้องเดินเท้าลงมาอีกนั่นน่ะ แม่น้ำแยงซีเกียง ตรงนี้เป็นช่องแคบเหสือกระโจน อันนั้นเป็นช่องทาง ยุคเก่าที่คนจีนไปทำมาค้าขาย เส้นทาง ค้าขายยุคเก่าๆต้องมาคนเดียว ถ้ามาสองคนอาจจะพลัดตก ตรงนี้เป็น ช่องแคบเหสือกระโจน เขาทำสัญลักษณ์ เสือไว้ โอ้มันกระโจนได้เหรอ ตายหากันพอดีเสือ
电话92817125678，接触最6656737。行进中香格里拉水上57057。经济的香格里拉。
โอ้เส้นทางเดินชมอยู่ตรงโน้นเลย ตรงไหนที่มันว่ามันแคบสุด เดี๋ยวจะพาเดินไปจนสุดตรงโน้นมุมจะเป็นยังไง ตรงนี้ โอ้โห น้ำเชี่ยวกราดมากครับ ทั้งสวยทั้งสยอง นี่ก็ยังมีประเพณีเขียนคำที่ระลึกกันอยู่นะ
就是你们去往藏族地区看到山上挂的五颜六色的彩旗，是由蓝白红绿黄五种颜色演变而来的五彩风铃。它的正面就是红色正面，待会可以自己从在里面里，很礼貌，老师来不到没有关系，
เสียงดังมาก โอ้โหดุมาก ตรงนี้เป็นบริเวณสุดเขต ที่เขาจัดให้มาชม ริมขอบแม่น้ำนะครับแยงซีเกียง ตรงช่องแคบ เราเดินตามหาจะมีชื่อคนไทยหรือเปล่า ไม่น่าจะมี น่าจะเป็นการบอกความรู้สึกของตัวเอง ผ่านกระดิ่ง นะครับเป็นค่านิยม เป็นค่านิยม น่าจะมาจากเกาหลีก่อนละอยู่ไทยก็มี อยู่ไทยอยู่กาญจนบุรีก็มี มีสัตว์ ตกน้ำตายหลายตัวเลยครับ ข้างล่างมีจามรีอยู่2ตัว แล้วก็มีหมู กำลังวนอยู่นั่น จามรี2ตัว3ตัวเลยล่ะ ไม่รู้ตกมาอีท่าไหน จามรี3ตัว แล้วก็หมูอีก 2-3 ตัว คงแบบแทะหญ้าเพลินแล้วก็พลัดตกลงมาจากที่ไกลอยู่ หมายเลข835ไม่รู้กี่บาท ดูก่อน ถ้าสวยค่อยเอา กลับขึ้นไหมมัน อีกมีเวลาอีก30 นาที พอดีเราเดินขึ้นไป จุดนี้มีบริการห้องน้ำด้วยนะครับ มีทั้งชายทั้งหญิง ยังดีไม่งั้นแย่เลย นักท่องเที่ยวมาเยอะ เดี๋ยวคงต้องเดินวนกลับแล้วล่ะ ก็ตามสมควรแล้วได้มุม สวยๆทั้งหมดแล้ว คนเริ่มบาง ไปอีก2ขั้น โอ้แต่ใช้งบเยอะมากนะเนี่ยขอบอก
เอาไหมลองดิ ที่นี่หวานนะหวานเรากินเปรี้ยว
เหรอ
ไว้ นะเปรี้ยวหวานนะ
อืม
รสชาติดีเลย
นี่อร่อย
มีหมอนจ้ะ
นี่นะครับคือ แม่ค้าเขาจะจัดระเบียบให้ ต่อแถว ไม่ได้ให้มาลุมกันนะครับว่าคนนี้ขายได้แล้ว รถทัวร์คันต่อไปก็จะเป็นคนต่อไป
หวานอ่ะ
ขายเป็นกล่อง ไม่มีลุมกันนะครับ ว่ามีแบบว่า รถทัวร์เข้ามาลุมพึบคนนี้ฉันได้ก่อนฉันเข้าก่อนอะไรประมาณนี้ไม่มี คือเขาจะจัดระเบียบกัน คนนี้ขายได้ คันต่อไปก็เป็น คนขอคันต่อไปก็เป็นคนคอ3 4 5 6ไป น่ารักมากเลย
อันนี้หวานเจี๊ยบเลยอ่ะมันเบอรี่
มัลเบอรี่
เออ เดี๋ยวกล่องเนาะ
คนเมารถ นนเหรอ เดี๋ยวไปดูทาง <laughs> เนี่ยเขาจะจัดอยู่ตามล็อกตามล็อกเลยจะไม่มีการ ลงเดินไปแย่งชิงลูกค้ากัน จัดคิวกันให้เรียบร้อยเป็นระเบียบมาก ใช้ความเสมอภาคเป็นหลัก คนนี้ เข้า คิวนี้ ถ้าขายได้ก็เป็นคนอื่นต่อไป จะไม่เห็นภาพที่จะต้องวิ่งกรูกันไปแย่งลูกค้านะครับเดี๋ยวผม เดินไปดู วิวข้างทางนี้ กำลังจะเดินทางไปลี่เจียงครับ ตรงนี้อยู่จุดไหนก็ไม่รู้ ที่นี่ สัตว์เลี้ยง ขึ้นชื่อของเขาก็นี่แหละ จามรี เห็นตายอยู่ <laughs> แม่น้ำแยงซีเกียง 3 ตัวเลย ค่อยย้อนกลับไปดูในคลิปนะครับ แบบคงแทะหญ้ากิน เพลินอ่ะ แล้วก็คงถลายตก แล้วก็พัดมากองรวมกันที่ จุดนั้นอ่ะ มีทั้งหมูทั้ง หมูทั้งวัว โอเค เดี๋ยวขึ้นรถแล้วครับ เดินมายืดเส้นยืดสายน่าจะอีกไม่ไกลละ อีก15 นาทีว่างั้น
นะคะวันนี้มีเมฆคลุมนิดนึงนะคะยอดเขานะคะเรามองไม่เห็นนะคะแต่ว่า
นั่นไง ภูเขาหิมะมังกรหยก
อยู่ตรงครึ่งเขานะคะมองเห็นข้างบนนะคะเป็นเส้นๆสีขาวๆไหมคะ เห็นไหมคะเหมือนเกลือ เป็นเกลือนะคะ <laughs> ผู้เล่นค่ะไม่ใช่เกลืออันนั้นเป็นหิมะแท้ๆเลยนะคะ ถ้าฟ้าเปิดไม่มีเมฆคลุมอยู่เราจะมองเห็นยอดเขานะคะอยู่บนยอดเขานะคะมันสีขาวๆหมดเลยนะคะอันนั้นเป็นหิมะแท้ๆเลยพรุ่งนี้นะคะเราจะขึ้นไปภูเขาหิมะมังกรหยก นะคะขึ้นไปเลยค่ะตอนนี้นะคะแค่ชมไกลๆนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะขึ้นไปเลยอยู่บนยอดเขานะคะมัน-3 องศา-2 องศานะคะหน้านี้นะคะหน้าร้อนเถอะหน้านี้นะคะถือว่าเป็นหน้าร้อนแต่ว่าอยู่บนยอดเขานะคะก็-3
อ่ะ
-2 องศาเพราะว่าความสูงนะคะขึ้นไป100เมตรนะคะอุณหภูมินะคะมันจะต่ำลงมา 0.6 องศานะคะยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งขาดออกซิเจนนะคะพรุ่งนี้นะคะเราจะขึ้นไปจุดที่สูงที่สุดของโปรแกรมนี้นะคะก็คือภูเขาหิมะมังกรหยก
อืม